มามา
หืม
มามา
ถ่ายอะไร
มามา
ถ่ายอะไร
ผมยาวขนาดนี้ไม่คิดจะตัดผมบ้างเหรอหื
ผมยาวโอ้ยาวจริง จะบอกว่านี่เหมือนจะยาวสุดในชีวิตแล้วนะ อยากดูไหมยาวแค่ไหน
อยากดู ครึ่งหลังค่ะทุกคน
ไม่ใช่ครึ่งหลังจะเอวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ เลย
จะเอวอยู่แล้วเนี่ย มันไม่รู้จะตัดทรงอะไรอ่ะ เบื่อแล้วอะตันมากเลยคราวที่แล้ว ใครจำได้คือครั้งก่อนหน้านั้นอ่ะ เคยดัดครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าการดัดผมมันคือความลำบากของชีวิตอย่าง กว่าจะเป่าผมแห้งนั่งม้วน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 อย่างเงี้ยรำคาญมากเลย
ทุกคนได้เวลาสนุกแล้วสิ ไปเลือกทรงผมให้มามากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ
แล้วนี่ไงเดี๋ยวนะ
กระซิบกล้อง
นี่คือยังไงอยู่ดีมาบอกให้มามาไปตัดผม มีแผนอะไรหรือเปล่า
ไม่มี จริงๆ
คือกายต้องการตัดผมมากเลยตอน
แล้วเธอ แล้วคือเธอไปทำอะไรไปรอฉันอย่างเงี้ยเหรอ
ไปตัดด้วย
เฮ้ย
ตัดทรงผมเดียวกันไปเลย
มันก็จะไปตัดของฉันทำไมอ่ะ
เอาตังค์มา
ไม่มีตังค์
เกเลือกเกต้องจ่ายตังค่าตัดผมให้มามาด้วยนะ
ไม่มีตังค์
<laughs> เกเลือกทรงผมเป็นคนแม่มามาให้ตามใจ
เอ้าแล้วมันเกี่ยวตรงไหน
อ่ะโอเค
เกี่ยวเลย
ถ้างั้นเดี๋ยว ไปร้านตัดผมกันค่ะ
ไปค่ะ แล้วคนนี้มายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยคะ
จะไปตัดด้วย
ดูผมยาวจิ้มตาแล้ว
หัวเห็ดมากเลย
ก็เดี๋ยวเราสามคนจะไปตัดผมกันนั่นเองนะคะ
ใช่
ไปทำไมไม่ให้กายเลือกมา
เด็กคน
ก็นี่ไงเราให้ดูสิ ลองถามเขาสิเขาจะตัดทรงอะไรฉันจะไปรู้ได้ไง
ก็เนี่ยเลือกแล้วแต่ไม่ยอม
ฮะ
ผม
กาย
อะไร ผม
มันจะไหวเหรอ
อะไร หืม อะไร
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
มันง่ายเขาบอกไม่ทำสี
สภาพมันเต๋อเลยนะมามาดู
มันเหมือนนักบาสสลัมดังอะไรเนี่ย
มันคืออันไหน มันคือทรงนี้นะ
อืมประมาณนี้
กายทำไมกายถึงเลือกตัดทรงนี้อ่ะ
<laughs>
นี่ทุกคน คือมันเต๋อแบบอยู่หน้าผามันหน้ามาเต๋อ
เดี๋ยว มันเหมือนกะลาครอบหัวเลยกาย
ไม่ทรง
เอางี้ เดี๋ยวให้เจ้เลือกให้กายด้วยดีกว่า
อ๋อ ฮะฮะ
ดีไหม
ตอนนี้กายก็ตัดผมอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าตัดทรงอะไร ส่วนมาม่า
สระผมเพิ่งเสร็จเขาสระผมนานมากอะจะหลับแล้วครึ่งชั่วโมงได้มั้ง แต่ว่าสระสะอาดสระละเอียด
เสร็จแล้วนะคะ ของเกดก็คือแบบว่าซอยข้างหน้าลงไปเลย เพราะว่าเกดผมน้อย ตอนแรกจะเอาอีกทรงนึงที่แบบซอยข้างหลังด้วย แต่ว่าไม่ได้นะคะ ผมน้อย ส่วนมาม่าเป็นยังไงคะ
โอเคค่ะ นี่เขาบอกว่าผมเยอะก็เลยซอยได้ ก็ไม่ได้เอาความยาวออกเยอะ เอาออกประมาณ2 นิ้วแค่นั้น เนาะ
เดี๋ยวไปดูรอดูตอนเสร็จแล้วกัน
อันนี้
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไง ก็คือมันไม่เหมือนกับทรงที่เกดเลือกให้ ทรงที่เกดเลือกให้มันคือเหมือนแบบเป็นซอย layer layer ข้างหลังนิดนึง
ใช่แล้วก็ไดตรงแล้วก็แบบเหมือนสะบัดสะบัดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าใส่อย่างนั้นอ่ะก็เหมือนไม่ตัดเลยนะ เราก็เลยแบบว่าเออบอกเขาเอางั้นถ้างั้นสไลด์แล้วกันเอาให้ข้างหน้าสั้นหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ ม้วนลอนแบบนี้ให้ประมาณนี้แล้วก็
โอเคค่ะ
ความสั้นก็คือสั้นลงนิดนึงก็จะแบบ สบายหัวเพราะของเดิมอ่ะ ผมยาวมากแล้วก็ผมเสมอมันทำให้แบบบางทีสางผมมันยากมันพันกัน
สรุปของเกรซอะเลือกทรงที่เปิดให้เขาดูเล็บมานะคะ ก็คือจะตัดทรงเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกรซผมบางทีนี้เขาบอกว่าถ้าตัด
เมื่อกี้พี่เขามาบอกเลยบอกว่าทำไมผมคุณแม่แบบหนาเยอะมากแต่ผมน้องคือน้อยมากน้องก็เลยซอยข้างหลังไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยก็แค่แบบ
ใช่ก็เลยซอยข้างหน้า
เหมือนเล็มๆนิดนึง
ถูกต้องนะคะ ก็ให้มันสั้นลงจะได้เป่าผมง่ายหน่อยประมาณนี้
เป็นไงสวยไหมคะเราสองคนแม่ลูก
ใช่ไหม
ใครสวยกว่ากันโหวตโหวตโหวต
<laughs> ส่วนทรงผมกายนะคะ หมุนให้ดูหน่อยเจ๊หมุนเองก็ได้ฮึบเออหมุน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  เฮ้ยพอแล้วพอแล้วหันกลับมา อันนี้นะคะแสกมีไถตรงกลางด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทำไมคือแบบมันเลยแปลกเพราะอะไรรู้ปะมันเหมือนแบบ
กัด
Angry Bird อะ
ฮะ
ก็เนี่ย
มันเหมือนตรงไหน
เก็ตปะมันมีความแบบ แล้วมันเด้งอะกายมันไม่ได้ลงเออ
กระดกกระดก
แล้วทีเนี้ยคือผมกายแข็งใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย
ผมกายแข็งแล้วผมก็หนามาก
มันก็จะแบบกระดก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 สองข้างอะ
<laughs> ผมหนามาก
เออ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ทุกคน อยากจะพ่นไฟคำรามก็คือว่า เกรซอะจะไม่ชอบแบบคือเกรซชอบไว้ปอยข้างหน้าใช่ไหมซึ่งปกติอะมันจะมีประมาณเท่านี้ ซึ่งมันกำลังดีเข้าใจไหมมันไม่ได้แบบอ่ะปกขนาดเนี้ยแล้วพอมันอย่างนี้พอไปตัดแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้อะมันก็เลยมัดผมไม่ได้อะ
ถามหน่อยตัดผมอ่ะ หันมาสิ ถามหน่อยตัดผมมันก็ต้องสั้นไหม
มันก็ต้องสั้นแต่แกไม่ได้อยากให้มันออกมาอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยเรื่องมากของเธอ
ก็มันอ่ะมาดูแล้วพอมัดผมอย่างนี้เกรซก็จะไม่มัดผมอีกเลย เออทุกคน อะไรเราก็ต้องรับกรรมที่เราไปตัดมานะคะ
สมน้ำหน้าวันหลังก็อย่าตัด
ก็เป็นว่าประมาณเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย